สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมเล่นเป็นกบใน map obby และก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมอัพทุกๆ 2-3 วันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูผมสิ ตอนนี้ผมกลายเป็นกบแล้ว โอ้ my word มัวฮ่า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 โอ้เป็นโอเคมันปัญญาอ่อน แต่ว่าเราจะมากระโดดกันเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมาเล่น obby เนาะก็ไป wave 1โอเค wave 1แล้ว เฮ้ย มันมีระบบ checkpoint แบบนี้ด้วย เฟี้ยวมากเลยฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไป wave 2แล้วก็ผมจะ flicker ยังกระหม่อม นี่ผมมา wave 3เลย เฮ้ย ถึงว่าค่อนข้างไวเลยนะครับเนี่ย ไปกันต่อที่ wave 4กันฮะ โอเค แล้วก็ wave 5โอเค แล้วก็ wave 6โอเค แต่คือผมจะมาบอกอะไรหน่อยนะครับว่าในหลังบ้านผมเนี่ย มีคนติดตามเพียงแค่ 0.5% ของคนที่ดูคลิปทั้งหมดนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ช่องผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง wave 8เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ไป wave 10อ้าว wave 10คือผมข้ามไปเหรอเนี่ย ผมเอาแต่พูดผมไม่ได้ดูเลย อ้าวหล่นเลย <laughs> โอเค ไป wave 11ต่อฮะ ก็เดินกันไปยาวๆฮะผมจะกระโดดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะขอใส่เพลงแล้วกันเพื่อไม่ให้มันดูว่างเกินไปนะ
แม่จะได้รีดทีเดียวคืนนี้กลางวันตากไว้มันจะได้แห้งเข้าใจไหมเออจะได้รีดทีเดียวไม่ใช่รีดวันละตัววันละตัวเข้าไปตาช่วงนี้แดดบ่อยหน่อยเพราะว่าไม่มีชุดสลัด
แล้วก็กระโดดไปต่อฮะแล้วก็กระโดดไปอีกรอบหนึ่งฮะโอเค มา wave ที่ 18แล้วฮะผมก็กระโดดแบบนิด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 โอ้ยมีกบเดินมาด้วยหวัดดีเพื่อนกบ แล้วก็ผมจะเดินแบบตรงนี้ไปเลย แล้วก็กระโดดมาฝั่งนี้เลยเรียบร้อยฮะ wave 19แล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะไป wave 20ต่อเลย เรียบร้อยฮะ wave 20แล้ว แล้วก็ wave 21ต่อ โอเค แล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน